สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับยาที่ได้รับกันนะคะ ยาตัวนี้นะคะชื่อว่าเซททิรีซีนค่ะ เป็นยารูปแบบยาน้ำเชื่อมหรือว่าไซรัปนะคะ ขนาด 5 มิลลิกรัมต่อ 5 ml ค่ะ เป็นยาที่ใช้สำหรับรักษาและบรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้ผื่นคัน ผื่นลมพิษนะคะ รวมถึงอาการแพ้อื่นๆ เช่นการแพ้อากาศค่ะ ยาตัวนี้นะคะมีอาการไม่พึงประสงค์ก็คือ สามารถทำให้รู้สึกง่วงซึม ปากแห้ง คอแห้ง ตาพร่า และปวดศีรษะได้ค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ยาตัวนี้นะคะ ก็คือ ยาเนี่ยจะเป็นยาแก้แพ้ชนิดที่ง่วงน้อยค่ะ แต่ก็สามารถทำให้เกิดอาการง่วงได้นะคะ ในผู้ป่วยบางรายค่ะ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะ หลีกเลี่ยงการทำงานกับเครื่องจักรกลที่อันตรายและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ในระหว่างที่รับประทานยานี้ เพราะว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้อัตราการเกิดอาการง่วงซึมเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมในการใช้ยานะคะ ก็คือยาตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาที่ใช้สำหรับรักษาอาการของโรคภูมิแพ้เท่านั้นค่ะ เช่น อาการน้ำมูกไหลเรื้อรังจากโรคภูมิแพ้ อาการผื่นคันจากโรคภูมิแพ้ รวมถึงผื่นลมพิษค่ะ ยาตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสามารถหายค่ะจากอาการแพ้แล้วเนี่ยสามารถหยุดรับประทานยาได้เลยนะคะ รู้จักยาที่ใช้กันแล้ว หากมีปัญหาในการใช้ยาสามารถปรึกษาเภสัชกรได้นะคะ ขอบคุณค่ะ